ลิเวอร์พูลได้ตัวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมเรียบร้อยแล้ว หลังเซ็นสัญญาดึงตัวริชาร์ด ฮิวจ์เข้ามาตามความคาดหมาย ลิเวอร์พูลประกาศแต่งตั้งริชาร์ด ฮิวจ์อดีตผู้อำนวยการด้านเทคนิคของบอร์นมัธเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา โดยที่เจ้าตัวจะมาร่วมงานในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้ ทีมของเจอร์เก้นคล็อปกำลังมองหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อมาแทนที่ของยอกชมัดเคอร์ที่หมดสัญญาไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับฮิวอย่างหนัก กระทั่งล่าสุด หงส์แดงยืนยันเซ็นสัญญาดึงฮิวเข้ามาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่เป็นการล่วงหน้า โดยที่เจ้าตัวจะเดินทางมาเริ่มงานอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้ ฮิวกล่าวหลังเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลว่า ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสนี้ ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่พิเศษและผมรู้สึกขอบคุณได้รับโอกาสทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ สำหรับฮิวทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของบอร์นมัธและกลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ทัพเดอะเชอรี่มีสถานะความมั่นคงที่ดีขึ้น รวมถึงการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยม แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ